สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ คือเรื่องการจัดการศึกษาให้บุคคลที่มีความพิการซ้อนในประเทศไทยเรานี่แหละครับ เอกสารที่เราดูกันมานี่ โอ้โห มีแง่มุมน่าสนใจเยอะเลย ทั้งแนวทางทั้งความท้าทายที่เราต้องเจอในการสนับสนุนคนกลุ่มนี้จริง
ใช่ค่ะ เหมือนเรากำลังจะมาแกะดูกันให้ลึกขึ้นว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เอ่อพวกเขาสามารถเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะค่ะ
ๆ ครับผม งั้นเราเริ่มกันตรงคำจำกัดความเลยไหมครับ เพราะเอกสารก็ชี้ไว้ชัดเจนเหมือนกัน คือแม้เราจะคุ้นคำว่าพิการซ้อนนะ แต่ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจ อย่างตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย เขาให้นิยามว่าเป็นคนที่มีความพิการมากกว่าหนึ่งประเภทในคนคนเดียวกัน
อ๋อค่ะ
เช่น อาจจะบกพร่องทางสติปัญญาร่วมกับตาบอดแบบนี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเอ่อต้องการการสนับสนุนทางการศึกษาที่เข้มข้นเป็นพิเศษเลย
ค่ะ แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจนะคะ คือมีข้อยกเว้นสำหรับกลุ่มคนหูหนวกตาบอด อันนั้นเหมือนจะมีนิยามเฉพาะแยกออกไปต่างหากเลย
อ๋อครับครับ
แล้วถ้าดูข้อมูลเอ่อไม่กี่ปีก่อนอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็พบว่ามีนักเรียนกลุ่มพิการซ้อนเนี่ยไม่น้อยเลยนะคะ หลายพันคนเลย ทั้งที่อยู่ในสถานศึกษาเฉพาะทาง หรือศูนย์การศึกษาพิเศษ แล้วก็ในโรงเรียนเรียนรวมทั่วไปด้วยซ้ำแสดงว่าก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเหมือนกันนะคะ
นั่นสิครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แล้วทีนี้แนวคิดในการจัดการศึกษาให้คนกลุ่มนี้ มันเปลี่ยนไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ เท่าที่เอกสารนำเสนอ
อืม เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ คือจากเดิมที่อาจจะมองเรื่องการสอนตามลำดับขั้นพัฒนาการหรืออะไรแบบนั้น ตอนนี้เหมือนหัวใจสำคัญ มันเปลี่ยนไปเน้นที่เอ่อเรียกว่าทักษะที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
ทักษะที่ใช้ได้จริง
ใช่ค่ะ หรือที่เรียกว่า functional approach คือเน้นสอนสิ่งที่เขาเอาไปใช้ได้จริง ๆ ณ เวลานั้น ในบริบทที่เป็นธรรมชาติที่สุด อย่างกิจวัตรประจำวันของเขาเองเลย
พอพูดถึงการนำไปใช้จริงนี่ มันก็พาเราไปสู่ความท้าทายเหมือนกันนะครับ ที่เด็กๆ กลุ่มนี้ต้องเจอ เอกสารชี้ชัดเลยว่าเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งคือการสื่อสารใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันเนี้ยเป็นแกนหลักเลยก็ว่าได้ บางทีเราอาจจะต้องเออหาวิธีสื่อสารทางเลือก หรือที่เรียกว่า alternative communication มาช่วย
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นการใช้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้อะนะคะ เช่นอาจจะเอาเศษผ้าเช็ดตัวมาให้เขาจับเพื่อบอกว่าอ๋อถึงเวลาอาบน้ำแล้วนะ อะไรแบบนี้ หรือบางทีก็อาจจะมีเทคนิคช่วยฝึกกล้ามเนื้อปาก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการพูด อย่างเช่นการใช้ลิ้นเลียอาหารที่มันเหนียวเหนียวๆหน่อย หรือว่าการเป่าฟองสบู่
อ่าฮะ
แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆที่มีภาวะสมองพิการบางประเภท อันนี้ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับ เข้าใจเลยครับ นอกจากเรื่องสื่อสารแล้ว อีกกำแพงหนึ่งที่เอกสารชี้ให้เห็นก็คือเรื่องการเรียนรู้โดยตรงเลย เด็กกลุ่มนี้อาจจะต้องการเวลามากขึ้นใช่ไหมครับ ในการเรียนรู้ทักษะใหม่
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีความยากลำบากในการเข้าใจเรื่องที่มันซับซ้อนมากๆ หรือว่าเป็นนามธรรมมากๆ
ๆ อืม อืม
แล้วก็จุดสำคัญอีกอย่างคือ การนำสิ่งที่เรียนรู้ไปแล้วเนี่ย ไปปรับใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ที่มันต่างออกไป หรือที่เรียกว่า generalization นะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนกับว่าเรียนนับเงินในห้องได้ แต่พอไปเจอร้านค้าจริงอาจจะยังปรับใช้ไม่ถูก
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นความท้าทายสำคัญเลย แล้วบางทีนะคะ พฤติกรรมที่เอ่อเราอาจจะมองว่าเป็นปัญหาหรือพฤติกรรมท้าทาย จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นวิธีที่เขาใช้สื่อสารความต้องการบางอย่างออกมาก็ได้
อ๋อ เป็นการสื่อสารรูปแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องพยายามวิเคราะห์หาสาเหตุให้เจอก่อน ไม่ว่าจะมาจากระบบประสาทรับความรู้สึกของเขาเอง ปัญหาสุขภาพ หรืออาจจะเกี่ยวกับงานหรือกิจกรรมที่เขากำลังทำอยู่ก็ได้ บางคนอาจจะไวต่อการสัมผัสมาก ๆ หรือที่เรียกว่า tactile defensiveness หรืออาจจะมีพฤติกรรมทำอะไรซ้ำ ๆ ที่เรียกว่า stereotypical behaviors นะคะ
ครับ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้น เอกสารยังพูดถึงเรื่องความบกพร่องทางร่างกายที่อาจจะพบร่วมด้วย อย่างภาวะสมองพิการ หรือ ซี พี ที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เรื่องการจัดท่าทาง หรือ positioning ที่เหมาะสม การปรับเก้าอี้หรือที่นั่งพิเศษต่างๆ เพื่อให้เขาสามารถนั่งหรือทำกิจกรรมได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น
ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็นำมาสู่แนวทางการจัดการศึกษาที่ต้องปรับให้เข้ากับแต่ละคนจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องค่ะ เริ่มตั้งแต่การช่วยเหลือในระยะแรกเริ่มเลย ซึ่งเอกสารเน้นย้ำความสำคัญของช่วง สาม ปีแรกมาก ๆ เลยนะคะ
สาม ปีแรกสำคัญมาก
ค่ะ แล้วก็บทบาทของครอบครัวหรือที่เรียกว่า Family Focused Early Intervention อันนี้พรบการศึกษาแห่งชาติของเราก็ให้ความสำคัญมาก ๆ ค่ะ
ครับ แล้วในส่วนของหลักสูตรล่ะครับ ต้องปรับยังไงบ้าง
หลักสูตรเองก็ต้องมีความยืดหยุ่นสูงค่ะ เน้นชีวิตประจำวันเป็นแกนหลัก อาจจะใช้กิจวัตรประจำวัน หรือ daily routine เป็นฐาน หรือใช้หัวข้อที่มันใกล้ตัวเด็กหรือ theme based มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็บูรณาการทักษะต่างๆ เข้าไปในกิจกรรมนั้นๆ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
อย่างเช่น กิจกรรมเตรียมอาหารง่ายๆเนี่ยค่ะ เด็กก็ได้ฝึกทั้งทักษะการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดเล็ก การสื่อสารบอกความต้องการ การตัดสินใจเลือกวัตถุดิบ อะไรแบบนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยในกิจกรรมเดียว
อ๋อ เห็นภาพชัดเลยครับ คือเรียนรู้ผ่านการลงมือทำในชีวิตจริงเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกหลักการหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ นะคะ แล้วเอกสารก็ให้ความสำคัญ ก็คือการออกแบบเพื่อทุกคน หรือ Universal Design ที่เราเรียกสั้น ๆ ว่า ยู ดี
ยู ดี Universal Design
ค่ะ แนวคิดนี้คือการออกแบบสภาพแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ หรือแม้กระทั่งการเรียนการสอนให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีการดัดแปลงแก้ไขอะไรเป็นพิเศษมากมายนักในภายหลัง
อันนี้เราน่าจะพอเห็นภาพกันบ่อยๆ นะครับ อย่างพวกทางลาดที่ต้องมีความกว้าง ความลาดเอียงที่เหมาะสม มีราวจับที่มั่นคง
ใช่ค่ะ
หรือห้องน้ำที่ออกแบบเผื่อคนพิการ อย่างประตูที่อาจจะเป็นบานเลื่อน หรือเปิดออกได้ง่าย พื้นห้องน้ำต้องไม่ลื่น มีพื้นที่ว่างพอให้วีลแชร์หมุนตัวได้สะดวก มีโถส้วม มีราวจับในตำแหน่งที่เหมาะสมตามมาตรฐาน พวกนี้ก็คือ ยู ดี ที่เห็นได้ชัดๆ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการฟื้นฟูโดยชุมชน หรือ Community Based Rehabilitation ที่เรียกว่า ซี บี อาร์
ซี บี อาร์ การฟื้นฟูโดยชุมชน
ค่ะ แนวคิดนี้คือการปรับเอาหลักการบำบัดฟื้นฟูต่างๆ มาประยุกต์ใช้ให้มันเข้ากับวิถีชีวิตและทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนนั้นๆ จริง ๆ ทำให้การฟื้นฟูมันยั่งยืน แล้วก็มีความหมายกับชีวิตของเขามากขึ้น
โอ้ในเอกสารนี่มีตัวอย่างที่ผมอ่านและทึ่งมากเลยครับ คือกรณีของเด็กหญิงมารีเซีย ที่เป็นเด็กสมองพิการ
อ๋อค่ะ เคสนั้นน่าสนใจมาก
ใช่ครับ คือผู้ดูแลเนี่ยใช้กิจกรรมในชีวิตประจำวันของชุมชนเลย อย่างการให้ช่วยแยกเมล็ดข้าวโพดออกจากฝัก การไปซักผ้าบนก้อนหินริมลำธาร หรือแม้แต่การขี่ลา เอามาเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ การส่งตัว การแยกเข่าได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆ
อืม
คือมันดูมีความหมาย แล้วเด็กก็ดูสนุกด้วย มันเปลี่ยนมุมมองเรื่องการบำบัดไปเลยนะครับ
ตัวอย่างนี้สะท้อนหัวใจสำคัญได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ คือการเข้าใจความต้องการเฉพาะตัวของเด็กแต่ละคน การเน้นทักษะที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้จริง ๆ การดึงครอบครัวและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม การปรับสภาพแวดล้อมให้มันเอื้ออำนวย แล้วก็การใช้วิธีการที่สร้างสรรค์สอดคล้องกับบริบท ซึ่งบางทีมันอาจจะดูเรียบง่ายนะคะ แต่กลับให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ อย่างน่าประทับใจเลย
จริงด้วยครับ พอได้ฟังแบบนี้แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่าเออนอกเหนือจากระบบโรงเรียนหรือศูนย์การศึกษาพิเศษแล้วเนี่ย เราจะช่วยกันทำให้พื้นที่ต่างๆ ในชุมชนของเรา หรือแม้แต่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็สนับสนุนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันของทุกคนได้ยังไงบ้าง เพื่อให้การเรียนรู้กับการใช้ชีวิตมันผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันอย่างแท้จริงสำหรับทุกคน ไม่ว่าเขาจะมีความสามารถหรืออาจจะมีข้อจำกัดแบบไหนก็ตามนะครับ